ายพี่น้อง นี่อะ
เอาเทใส่ถัง เอาเทใส่ถัง เอาใส่ เอาเทใส่ถังซะก่อนจั่งถ่าย เออ โอ้ย ปลอดภัยไร้สาร บ่ถืกขี้ดิน นั่น เอาดึงเฟียงออก
เฟียงธรรมดา
ดังไฟเฮาชั่ว
บ่เห็นหน้าคนเด้บัดนี้
โอ้ย สิไปเห็นหน้าคนอีหยัง ก็ส่ำนี่เก่าได้หญิง
ไป ไป
อ่ะ เห็นควาย
โอ้ ควายบ่
เออ เขาอยากเห็นควาย
เออ ได้กินแล้วลูก ได้กินแล้ว
เออ ได้กินแล้ว
เบิดละติ
โตออกมื้อเช้านี่ล่ะ ยามแลงมาหายามน้องก็ได้กินแล้วพี่น้อง
เฮ้ย บ่ถือแล้วบ่ใส่เอาถุงไปต้มไว้ มันก็รั่ว
งุ่มมืดงุ่มดำไป
ปลอดภัยไร้สารบ่กูโมด
โอ้ย ตกบวก
โอ๊ย
กะคู่หนึ่ง
ของล่ำหาง
โอ้ย คันตีนมัน
ได้แล้ว โอ้ย
ใช้เบิ่งเนี่ย
โอ้ โมงจะทุ่มน่ะแม่นาฬิกา
ปอกหน่อไม้ก็ปอกไป
ดังไฟหำ เอาเบียร์มาจ้า เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็บ่แล้วดอกนี่เอ้ย
เอาแง่ง เอ้ย เนี่ยน้องควาย ปอดตับไตไส้พุง
ฮะ
ใหญ่คักใหญ่แน่
เคิ่งโคเลย
น้องใหญ่ปะโลก
ดังไฟให้ใหญ่ ดังไฟ
มาวันติดเตา เอ้ย จบสิ้นกันที่มื้ออื่นเช้าสี่ผ้า แม่เจ้าขีดมากับยา เฮ้ย ข่อยไปที่แรก มันนอน เฮ้ย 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 มันออกมาไข่หนึ่ง ข่อยก็ปิดไฟไว้ เขาไปหมอบ เขาก็ไปลงหญ้าเขานอนออกจากทางข่อย เขาลงหญ้าเขานอนเดี๋ยวอยู่หันบาน ออกมาสองไข่
อันบางเว้นควายออกลูก
ก็ปิดไฟไว้
พี่น้อง
มันก็กึ่งท้อง
ยามแลงมาเพิ่นพากันเฝ้าน้องควาย
ก็ปาดเอานี่ให้มันกิน
มันมีราคาเต็มหนองที่ใหญ่ 1,000 เขาเจ้าก็ซื้อได้
ห่วย
โอ้ย มันหลายกว่า 1,000 แล้วนี่นะ 2,000 ก็บ่ขายแล้วนี่
200 ก็เอาเท่าตู้นี่
ก็พันโลดนี่ไงแม่ แม่โลดนี่
นี่ยังว่าสิอัวมาหัน
อันนี้ก็หน่อไม้ส้มสิยำไว้
เอ้ย ปล่อยว่ามัน
เฮ็ดหน่อไม้ส้มกิน
เฮ้ย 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 ก็ว่าใส่ ใส่ ใส่ เอาถังมาทางพี่ มันลุกขึ้น มันลุกขึ้น มันก็ยอม มันก็เดินดินบ่ ใส่ก็สวิงไปไว้
มันบ่ดีบ่นั่น
บ่ ฮู้ก็ฮู้โพดดอก
ได้ยิน ได้ยิน
โอ้ย ผู้ใดแอบไป
นี่ล่ะ พี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ากดก็เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งยูทูบก็เห็นเลย แม่น เปิดช่องยูทูบแล้วเด้นี่เด้อ ไปเฮ็ดงานยูทูบเต็มตัวแล้วเด้อนี่เด้อ
ลวกไว้บาดนี้
เอาไว้ก็ไว้ให้พวกนี้
เออ ลวกไว้มันจะเป็นนี่ กะล่าง เออ วันนี้ตะไคร้มีบ่ล่ะ
นี่ล่ะ ทันได้นอนอยู่ปานนี่ น้ำก็ทันได้อาบ
ใบมาตะไคร้อยู่นี่หลายๆ หนึ่ง ใบตะไคร้
ใหญ่อะ
เออ เออ แม่น เออ นั่นล่ะ ทั้งยำหน่อไม้ส้ม ทั้งเฝ้าน้องงัวน้องควายตาย
โอ้ย เป็นพวกนี้ไม่ได้ตาย
เบียร์ลังหนึ่งเขาจ้างยำหน่อไม้ส้ม
บุญมีแต่กำบัง
บ่ได้บัง
บังตั๊ว ผู้อื่นก็สิเอาไปกินเนาะ มันก็สิบังตั๊วเนาะ
นั่น จะกินกับพ่อใหญ่เร็ว พ่อใหญ่เล่ง พ่อเฒ่าโมด พ่งส่งไปพอ กินกับยาย
ไม่ยังนี่ มันใส่ในเนาะ
เออ
มัน
จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ คลิปหน้าหญิงสิมีหยังมาให้เบิ่ง บ๊ายบาย
โอ้ ยังอยู่หั่นขวดหนึ่ง